สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ย Five Club Channel จะพาทุกคนมาเที่ยวชมรถ Motor home ของพี่คนหนึ่งค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเขานะคะทำเองทั้งคันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกับพี่เขากันดีกว่าค่ะ มาเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เต้นะคะเอ๊ะพี่เต้เนี่ยค่ะ
ครับผม
คนที่เรากล่าวถึงนะคะ พี่เต้เป็นเจ้าของรถ Motor home ตกแต่งเองทั้งคันเลยจริงปะคะ
ใช่ครับ รถคันนี้เนี่ยผมทำเองทั้งคันเลยครับ
อ๋อ อ๋อแล้วอ่ะแนะนำตัวก่อนดีกว่าพี่เต้แบบทำช่องอะไรไหมคะ YouTube หรือว่า Facebook อะไรอย่างงี้ค่ะ
เอ่อมีช่อง YouTube นะครับ ชื่อ It's Time to be Dad นะครับ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกับลูกเป็นหลักครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ เน้นแบบ Family ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เพจมีไหมคะ
เพจ It's Time to be Dad เช่นกันครับใน Facebook ครับ
อ๋ออย่าลืมไปติดตามกันนะคะทุกคน อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เต้กันดีกว่าค่ะว่าแบบกว่าจะมาเป็นรถคันนี้นะคะพี่เต้ทำอะไรมาบ้างค่ะ ไปค่ะ โอ้ได้ขึ้นมาบนรถแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าแอร์เย็นฉ่ำมากเลย งั้นเดี๋ยวเรามาซักไซ้ประวัติความเป็นมาก่อนดีกว่าค่ะ พี่เต้ทำไมถึงแบบตัดสินใจจะมาทำรถบ้านคันนี้คะ
ก็เริ่มจากเราชอบเที่ยวอะนะครับ แล้วก็เราอยากหลักๆเลยเนี่ยเราอยากให้มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นห้องเล็กๆนะครับไปกับเราทุกที่
ค่ะ อืมอ๋อค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือห้องน้ำนะครับ เวลาแบบว่าเหมือนเราพาลูกไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อ๋อที่เมื่อกี้คุยคร่าวๆคือแบบว่าอยากจะแบบมีห้องนี้ไปก็แต่ว่าทุกครั้งไม่จำเป็นว่านอนในรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่จำเป็นครับผมแต่ว่าอย่างน้อยเรามีพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยไว้บังตาในที่สาธารณะแล้วก็ห้องน้ำเป็นหลักเลยครับ
อ๋อ อืม Family Man มากๆเลยแบบว่าเผื่อน้องไปเล่นน้ำทะเลอะไรขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถนะ
ใช่ครับ
แล้วปุ้ยถามนิดนึงค่ะพอดีเห็นว่าแบบตัวรถอะค่ะเป็นยี่ห้อแบรนด์เบนซ์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แบบพี่เต้มีเอ่อการตัดสินใจเลือกยังไงคะถึงว่าใช้แบรนด์นี้หรือว่าบางคนก็อาจจะกลัวเรื่อง maintenance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือหลักๆเนี่ยเอ่อเรื่องเรื่องการเลือกรถมาทำรถบ้านเนี่ยครับแน่นอนว่า
ค่ะ
ปัญหาหลักก็คือเรื่องของขนาดครับผมดังนั้นเนี่ยรถตู้ที่เราเห็นในไทยเนี่ยที่จะเป็นไซส์ที่จะพอที่จะเอามาทำรถนอนได้ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
Maxus วี แปดสิบใช่ไหมครับแล้วก็
อ๋อจะใกล้ๆกับแม็กซัสที่เราเคยไปสัมภาษณ์ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ Benz Sprinter ตัวนี้ที่ที่จะใกล้เคียงกันนะครับ
คือค่อนข้างจะกว้างใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ครับผมที่จะสามารถเอามาทำรถ Motor home ได้
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วนี่ได้ค่ะแบบว่าทั้งคันนี่ทำทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมทำเองทั้งหมดเลย
โอ้อันนี้เป็นช่างอยู่แล้วป่ะคะพี่เต้เป็นช่างอยู่แล้วป่ะ
ก็ก็ไม่ครับเพราะว่า Fortune เอ่อเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยผมผมไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ครับผมก็ทำเท่าที่เราทำได้ครับ
อ๋อ อืมแล้วตกแต่งนานไหมคะคันนี้กว่าจะได้ขับออกไปแบบออกทริปแรก
คันนี้ หลังจากได้รถมาเสร็จผมใช้เวลาทำภายในทั้งหมดเนี่ยอยู่หนึ่งเดือนครับผม
ค่ะ โอ้โห
ครับผม
เร็วมากหนึ่งเดือนทั้งหมดนี่เลย
ครับ คือ
built-in ทั้งหมดข้างในโอ้ค่ะ
ใช่ครับเป็นเป็นเวลาคือเรารีบมากเพราะว่า เพราะว่าเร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 าได้รถเสร็จปุ๊บเรามีมีความคิดในหัวแล้วว่าว่าเราจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จจากที่เดียวกันมันก็เลยทำให้ใช้เวลาน้อยครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ คือ plan ไปแล้วว่าเดี๋ยวจะไปทริปนี้แหละต้องมีรถบ้านสักคันหนึ่ง <laughs> ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่างๆของรถกันดีกว่าค่ะให้พี่เต้แนะนำว่าแต่ละส่วนพี่เต้ทำอะไรไปบ้างไปดูกันค่ะอันนี้มีปุ่มอะไรบ้างคะพี่ตรงนี้
ครับ เอ่อพวกนี้เป็นเป็นจุดที่ผมไว้ควบคุมไฟทั้งหมดในรถเลยนะครับ ก็จะเป็นไฟด้านหน้า
ค่ะ
ไฟด้านหลังนะครับ อันนี้ไฟข้างนอกข้างรถ แล้วก็จะมีสวิตช์ของไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือผมก็แยกไว้จะได้แบบว่าไม่ใช่ว่าเราแบบเปิด เปิดไฟเอ่อสองร้อยยี่สิบโวลต์ในบ้านแล้วตู้เย็นติดเลยอะไรเงี้ยครับ เราจะจะได้ยังปิดได้
ค่ะ อ๋อ
ครับผมอันนี้ก็สวิตช์ main นะครับที่เปิดแบตกับเปิดอินเวอร์เตอร์
ค่ะ
ครับผมวันนี้วัดแบตปกติครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นสวิตช์ของปั๊มน้ำ ในพวกนี้เหลือไม่ได้ใช้อะไรครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัววัดระดับน้ำที่จะคอยบอกว่าน้ำเต็มหรือน้ำกำลังจะหมด
อืม
ครับผมซึ่งจะมีแค่ถังน้ำดี
ค่ะ
กับถังน้ำเสีย
ค่ะ
ถังน้ำเสียของผมก็จะมีแค่ถังของเอ่อซิงค์ล้างจานกับอาบน้ำ
กี่
ค่ะ
จะไม่
ลิตรอะครับ
ถังของเสียอยู่ที่ห้าสิบลิตรครับผมส่วนถังน้ำดีเนี่ยร้อยห้าสิบลิตรครับ
อืมก็ถือว่าเยอะนะ
ใช่ครับน้ำน้ำดีผมถือว่าเยอะมากเลย
อยู่ในห้องน้ำไง <laughs> ใช่แบบว่าใช่ใช่เนอะค่ะ
ครับ คือแต่ว่าเวลาไปจริงๆบางทีเราก็ไม่ได้เติมเต็มหรอกแต่ว่าเราก็มีเผื่อไว้ก่อนเพราะจริงๆแล้วร้อยห้าสิบลิตรเนี่ยในกรณีที่เรามีเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สองวันหมดนะครับแต่ถ้าเราใช้
อืมเดี๋ยวอาบเดี๋ยวล้างตัวเดี๋ยวได้นะ
ถ้าถ้าใช้ใช้ประหยัดจริงๆอ่ะมันก็อาจจะอยู่ได้ถึงสามวันแต่จริงๆวันกว่าๆเนี่ยหมดแล้วครับถ้ามีเด็กเพราะว่าเด็กบางทีเราก็ต้องเปิดทิ้งเปิดเปลืองอะไรครับ
ค่ะ
แต่ถ้าผู้ใหญ่อย่างเดียวเนี่ยร้อยห้าสิบลิตรผมว่า ประคองให้ใช้ สามสี่ วันอาจจะเป็นไปได้อยู่
เคยไปทริปนานสามสี่วันบ้างเนี่ยคะ
ครับผม เคยครับ
อ๋อไปไกลสุดที่ไหนคะเนี่ย
ถ้า ไปภูเก็ต
อ๋อขับไปภูเก็ตมาแล้ว
ครับผมกระบี่ภูเก็ตครับถ้าถ้าเราใช้ทริปแบบนั้นเนี่ยก็ ต้องมีการไปขอเติมน้ำกลางทาง
อืม
ครับผมต้องมีการไปขอเติมน้ำกลางทางครับอาจจะไปขอชาวบ้านหรืออะไรครับประมาณนั้น ครับผม
อุปกรณ์นี่ทุกอย่างนี่ออกแบบหรือว่ามันมาสำเร็จรูปอะครับ
ทุกอย่างเออเดินไฟเองหมดครับแต่เราต้องการให้ control ตรงนี้ดังนั้นทุกอย่างมันก็เลยเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟมันเลยจะอยู่ในนี้
เพราะ control จะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับแต่ว่ามันจะไม่สวยไม่ได้สวยงามเหมือนเหมือนเวลาช่างช่างไฟเดินนะ <laughs> ก็ก็เดินเท่าที่เดินได้แต่เราก็ต้องมองว่า ต้องมีความปลอดภัยเป็นหลัก
ตู้นี่คืออะไรฮะแบบ
ตู้นี้นี่
เดี๋ยวบอกว่ามาจาก ดี ไอ วาย
เอ่อ เอส บี Furniture ครับ เอส บี Furniture หรือ Index เนี่ยแหละผมผมจำไม่ได้แต่เป็นตู้สำเร็จที่เราติดในบ้านเนี่ยครับ
เออ
อ๋อไม่ติดบนรถ
แล้วผมซื้อมา ใช่ครับจริง
เอามาประยุกต์เอา
ใช่ครับ
พอดีเลยเนาะ
คือคือตู้ในบ้านเนี่ยปกติมันจะขนาด ต้องสูงกว่านี้
อ๋อค่ะ
โอกาสที่จะเจอตู้สั้นๆอย่างเงี้ยยากมากครับ
ค่ะอันนี้คือพอดีเหมาะเจาะลงตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับอันนี้คือสั้นที่สุดแล้วที่ผมที่ผมเจอนะแต่ในความเป็นจริงแล้วบนรถบ้านเนี่ยควรจะทำตู้ให้สั้นลงไปอีกครับเพราะว่าอันเนี้ยยังอันตรายอยู่ ครับผมถ้าให้พูดตามตรงใช่ยังยังสามารถหัวโขกได้บ่อยๆอยู่ครับผมจริงๆเขาต้องทำให้สั้นกว่านี้
เป็นเป็นมุมด้วยนะเวลาเดิน แล้วอันนี้อะไรคะอ๋อนี่ตัววัด
ครับ
ซี โอ ทู
ใช่ครับตัววัด ซี โอ ทู
อืมตัวนี้ก็คือไม่แพงใช่ไหมคะซื้อ
ตัวนี้ไม่แพงครับแต่จริงๆแล้วพอมันไม่แพงอ่ะผมก็ไม่ไม่รู้ว่าค่าของมันเนี่ยน่าเชื่อถือได้แค่ไหนนะ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะจริงๆแล้วเรา
เพราะว่า มันถูกมากก็ดู
ใช่เพราะจริงๆเราควรจะใช้ของที่แบบมียี่ห้อแบบใช้กับโรงงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างนี้เป็นหลักมากกว่า
จะ
ค่ะ
กับของพวกนี้อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเอาไว้สำหรับเวลาจอดนอนบนรถเพื่อที่จะวัดค่าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่อย่างน้อยมันก็เช็คได้คร่าวๆครับ
ค่ะ
ครับผม
อย่างไม้อย่างเงี้ยครับ
ไทยวัสดุครับพี่ผมก็ไปก๊อปเขาเขาไปก๊อปคนอื่นมานะครับที่เขา
อืม นี่เขาเรียกว่าไม้อะไรคะ
ที่ที่เห็นว่าในแบบในเพจเขาลงกันแล้วเขาไปซื้อมาทำผมก็ไปหาว่าเขาไปซื้อมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเห็นว่ามีขายอยู่ที่ไทยวัสดุแล้วก็ไปซื้อมาทำข้อดีของมันคือน้ำหนักมันเบามาก
เป็นไม้จริงหรือเป็นผู้ไฟเบอร์ไม่รู้เนาะ
เบาจริงๆครับ จริงๆผมไม่แน่ใจนะครับจริงๆมันเป็นไม้จริงครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงทำไมมันถึง
อืม สวยดีนะ
เบา
เบา
ค่ะ
เบาจริงๆครับตอนไปซื้อเบาคือหลักๆรถบ้านเนี่ยต้อง
ต้องเบาไว้ก่อน
ต้องเบาไว้ก่อนอะไรก็ได้คือต้องเบาไว้ก่อนครับเพราะมันมีผลต่อการขับขี่เยอะมาก
ค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องไปติดไฟด้วยนะ
น้ำหนัก ใช่ครับ
อืม
ใช่ต้องเบาแล้วไม่ติดไฟ
มา
มาดูข้างล่างอ่ะ
มากันส่วนนี้กันดีกว่าเป็นส่วนที่ชอบมากของรถทุกคันก็คือจะเป็นส่วนของ pantry ได้ทำกับข้าวไหมคะโซนนี้
โซนนี้จริงๆก็ไว้ไว้วางเตาทำกับข้าวครับแต่ว่า
อ่าค่ะ
พวกผมเนี่ยสายซื้อซื้อซื้ออาหาร
อ๋อแกะทานดีกว่า <laughs> ค่ะ
ท้องถิ่น ใช่ครับเน้นง่ายเพราะว่าเรามีลูกเราไม่มีเวลาด้วยแต่ถ้าเราจะทำเนี่ยผมก็ใช้วิธีเอา เตาปิกนิกเนี่ยวางตรงนี้เลยเพราะเราเว้นไว้หมดไว้อยู่แล้ว
ค่ะ มีที่ล้างจานเรียบร้อย
ครับผมส่วนซิงค์เนี่ยซิงค์บ้านเลยถ้าใครเห็นจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเอาซิงค์ใหญ่ขนาดนี้มา มาใส่ในรถอะไรเงี้ยครับ
กว้างดีนะ
คือ มันมี
<laughs> ไม่หกดี
มันมีข้อเสียแต่ว่ามันก็มีข้อดีคือข้อเสียของมันเนี่ยแน่นอนคือมันใหญ่มาก
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันใช้งานได้จริงแน่นอนแหละ
ค่ะสะดวกใช่ไหม
มันไม่ใช่ครับน้ำกระดงน้ำกระเด็น
<laughs> ผู้หญิงน่าจะชอบอะไรตรงเนี้ย <laughs> ไม่ต้องกลัวกระเด็น
ครับ
มีพัดลมตัวจิ๋ว
ไอ้ตู้พวกนี้นี่อย่าบอกมาจาก เหมือนกัน
ตู้พวกนี้อีเกียครับผม อันนี้อีเกียเลย
อืม อีเกีย
คือด้วยความที่พอรถมันมีความกว้างแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถวาง ตู้ไซส์ที่เป็นไซส์บ้านได้ จริงๆก็มีตัดหลังหน่อยครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าขนาดเท่าบ้านจริงเนี่ยมันจะมันจะมันจะออกมาเยอะกว่านี้หน่อย
อืม
อันนี้เอาตู้อีเกียมาแล้วก็
เปิดเปิดดูได้ไหมพี่
ดัดแปลงเปิดได้หมดครับแต่ว่าจะรกนิดนึงนะ
อ่าของใช้ใส่แก้วจานชามช้อน
ครับผม ครับ
โอ้มันต้องแบบ
ส้อม
เป็นอยู่ที่ความประยุกต์แล้วดัดแปลงก็ได้นะผมว่า
ใช่ครับคือรถคันนี้เนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้จัดไม่ได้จัดแบบว่า
ยังมีพื้นที่เหลือ
ไม่ได้จัดอะไรไว้เป็นระเบียบ ระเบียบเป๊ะว่าอะไรอยู่ตรงไหนแบบว่าวางวางเรียงสวยงาม
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราใช้อ่ะใช่ครับเพราะเวลาเราใช้อ่ะมันเป็นมันเป็นแบบว่า
ใช้งานจริง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันอยู่บ้านนะ
คิดจะออกวันเนี้ยคิดจะออกวันเนี้ยเราก็ค่อยขนเสื้อผ้ามาขนของที่จะใช้มาแล้วก็
อืมไปเลยเลยนะคะ
ขึ้นไป ใช่ครับ
ปุบปับได้เลย
ใช่ครับ
<laughs> รถพร้อมอยู่อันนี้ก็เป็นตู้เย็น
จะบอกตู้เย็นบ้าน
ตู้เย็นบ้านครับพี่
อืม
อันนี้เป็นตู้เย็นบ้านเลยครับ
โอ้
บรรจุได้เยอะเลยเนาะพูดถึงรถกว้างแล้วก็ใส่ของใหญ่ๆได้สบายๆไม่อึดอัด
ใช่
มากันที่ส่วนเตียงกันบ้างดีกว่าค่ะนี่อันนี้เตียงนี้เราได้กี่คนนะคะ
ครับ
อ่าเอาไปครับ
เอ่อเตียงอันนี้ความกว้างของเตียงผมอ้างอิงตาม Queen Size ครับผมแต่ว่าความยาวเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่ารถเนี่ยมันมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจะเป็นส่วนที่
อ่า
เอ่อ ส่วนที่เรานอนหมายความว่าความสูงของคนได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับผมแต่โดยปกติแล้วเวลาเรานอนเนี่ยเราก็ไม่ได้นอนเหยียดตัวตรงสักเท่าไหร่เนี่ยครับก็เลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนสูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ลำบากหน่อย
อืม
มีมีแน่นอนครับ
ก็นอนกับครอบครัวได้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับผมก็คือสามคนน่ะนอนได้
และแอร์ครับ
ส่วนแอร์หลังคาตัวนี้เนี่ยมันเป็นแอร์
เออ
Dometic รุ่นเก่าครับผมซึ่งมันกินไฟค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ใช้วิธีเปิดผ่านแบตครับจะเปิดเมื่อเสียบไฟข้างนอกเท่านั้นครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ก็คือถ้ากับเวลาอยู่บนรถก็คือใช้แอร์จากรถก็คือเย็นแล้วเนาะค่ะ
ใช้แอร์รถปกติใช่ครับอันนี้จะใช้เฉพาะเวลาเราไปจอดบ้านเพื่อนหรือเราไปจอดสถานที่ไหนที่เขามีไฟเพียงพอครับ
ด้านล่างนี้โอ้โหเป็นห้องเก็บของนะคะหรือว่าอะไรเอ่ย
ก็เว้นไว้โล่งๆเลยครับ
อ่า
เพราะว่า
เก็บกระเป๋าเดินทางได้เลยนะ
ใช่ครับ เพราะจริงๆรถเนี่ยถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติเราจะตีเต็มเป็นฟังก์ชันน่ะก็ก็ได้ครับแต่เวลาใช้งานจริงอ่ะ แค่เราเอากระเป๋ามาเราก็ไม่มีที่วางนะครับ
ควรจะเผื่อไว้หน่อยได้ไหมนะ
ค่ะ
ใช่ครับเอ่อช่วงล่างมาเดิมๆเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่า รถคันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการดัดแปลงช่วงล่างเพราะว่าผมทำน้ำหนักเข้าไปเยอะตอนเราทำรถบ้านเนี่ยเราก็ เราก็ยังขึ้นสามขาไว้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอารถลงนะครับแต่พอเอารถลงปุ๊บ
ค่ะ
ท้ายมันไม่ห้อยเลยเราก็เลย
อืม
สงสัยว่าเอ้ยทำไมสเปครถเดิมๆถึงรับน้ำหนักได้เยอะก็เลยไปเปิด ไปเปิดสเปคของต่างประเทศดูนะครับเขาบอกว่าเดิมๆคันนี้เนี่ยสามารถโหลดรับด้านหลังได้ที่ หนึ่งจุดห้า ตัน
อ
ครับผม
ถือว่าเยอะนะ
ืม
ใช่ซึ่งผมทำไปมันไม่มันไม่ถึงอยู่แล้วครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็เลยใช้ช่วงล่างเดิมได้เลย ครับ
แล้วอย่างออกทริปนี่รถเสียบ่อยไหมครับ
รถเสีย เสียบ่อยครับเสียบ่อยอันนี้อันนี้ต้องพูดตามตรงนะครับว่าแรกๆมันเสียบ่อยมากจริงๆเพราะว่า
จริงเหรอมีสิมีเหรอ
เพราะว่ารถคันนี้เหมือนมันเป็นรถที่จอดทิ้ง
อ๋อ
เดิมเนี่ยเป็นของโรงพยาบาล ครับผมเดิมเป็นรถโรงพยาบาลแล้วแล้วโรงพยาบาลพอเขาเลิกใช้ปุ๊บเขาก็ไป
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวก่อนรถพยาบาลหมายว่า
จดจอด
มึง
<laughs> เป็นเป็นรถเอ่อรถขนของ
อ๋อนึกว่ารถแบบ
ครับผมใช่
อ๋อโอ้
อืม
เพราะว่าเพราะว่า
ย
นึกว่ารถฉุกเฉินอย่างนั้น
ภายในมัน ภายภายในมันจะเป็นตัวฟ้องถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นรถที่แบบว่า
เออ ฉุกเฉินอะไรอย่างนั้นน่ะ
ขนคนเจ็บเนี่ย
เออ
มันจะมีแผงข้างมีพัดลมดูดอากาศอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคันนี้มันไม่มีมันจะเป็นรถที่แบบว่าของโรงพยาบาลแต่ว่าไว้ไว้อาจจะไว้ขนของอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เพราะถ้ารถฉุกเฉินมันจะมีเรื่องเล่าไง
มากกว่า <laughs> ครับ
<laughs> ยังไม่มี
ส่วนใหญ่ถ้าไปบอกใครว่าเป็นรถโรงพยาบาลเขาก็จะพูดพูดกันทุกคนว่าแบบเฮ้ย
อืมเฮ้ยมีเรื่องเล่า
ยังไงไหมอะไรเงี้ย
ไม่กลัวหรออะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับ
เออ
เช็คประวัติมาแล้วเอ้
ใช่ครับเดิมเดิมมันเป็นรถโรงพยาบาลแล้วคราวเนี้ยมันจอดทิ้งพอจอดทิ้งเนี่ย
ย
มันย่อมมีปัญหาเยอะ ยิ่งรถ
อืม
คือสำหรับผมนะ ผมมองว่ารถจอดทิ้งกับรถใช้ประจำเนี่ยรถใช้ประจำยังอุ่นใจกว่า เพราะว่าชิ้นส่วนมันได้หล่อลื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นรถจอดทิ้งเมื่อไหร่เนี่ยผมผมผมเผื่อปัญหาไว้แล้วว่าจะต้องเจอกับมันครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ซ่อมจนทุกอย่างสมบูรณ์ละครับผม
ค่ะ อืม
ระหว่างแบรนด์ญี่ปุ่นกับแบรนด์ยุโรปอย่างเงี้ย Motor home เนี่ย ส่วนคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่นนะเป็นเพราะว่าเขากลัวเรื่องของค่าซ่อมหรือว่า
ใช่ครับผมผมก็กลัวครับคือผมเนี่ยกลัวมากเลยแหละเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตอยู่กับพ่อมาจนถึงยุคของตัวเองที่ใช้รถเนี่ยครับก็คือเป็นรถญี่ปุ่นทั้งหมดไม่เคยแตะต้องรถแบรนด์ยุโรปเลยแม้แต่คันเดียวครับผมแต่ว่าคันเนี้ย เราไม่ได้มองที่แบรนด์เลยตอนแรกเรามองแค่ว่าขนาดมันทำได้
รูปทรง
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเอารถตู้ธรรมดามาทำเนี่ยแน่นอนยังไงหัวก็ติด
อืม
ค่ะ
อืม
ครับผมยังไงหัวก็ติด การที่จะเอารถมาโดยไม่ไม่ไม่ดัดแปลงเลยจะมีแค่
อันนี้คือ
วี แปดสิบ Maxus วี แปดสิบ กับ Sprinter ครับผม
อืม
พี่ก็ศึกษาข้อมูล
แต่ว่า
แสดงว่าแรกๆก็
มา
ใช่ครับ
หวั่นๆว่าจะโหโดนหนักเหมือนกันนะ
ใช่ครับจริงๆเรื่องเรื่องเครื่องผมผมกลัวอยู่แล้วครับแต่ว่าเราโดนมัดเราโดนมัดมือด้วยขนาดของรถที่ที่ไม่สามารถที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนเป็นคันอื่นได้เปลี่ยนเป็น
อืม ใช่ อืม
Commuter ก็ไม่ได้ ครับผมอะไรเงี้ยครับ
ดู ผมนั่งเนี่ยฮะโอ้โห
อืมอันนี้โซนนี้
สบายสบายเลย
โซนนั่งนั่งได้สองสามคนเลย
นี่ก็ยังมีโต๊ะไหม
มีครับเสียบเสานี้แต่ว่าปกติผมจะเอาออกไว้เพื่อให้มันโล่ง
อืม อ๋อ
ครับผม
นี่ก็บอกว่าอย่าบอกว่าของทุกอย่างก็ DIY มาหมด
อันนี้ก็ทำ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 เองหมดครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันว่างเฉยๆแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำเป็นที่วางแก้วไปครับผม
กล่องวางแก้วเลย แต่เก้าอี้ก็ไม่ได้เหมือนหมุนได้นะ
ไม่ได้หมุนใช่ครับเพราะว่าเก้าอี้เดิมเขาออกแบบมาให้มัน
อืม
ให้มันให้มันหมุนไม่ได้แล้วมันก็ทำมาเหมือนแบบเป็นรถบรรทุก
ล็อกเลยนะผมว่า
ใช่ครับแต่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมจริงๆเปลี่ยนได้
เป็นได้นะผมว่า
เปลี่ยนได้อะครับแต่ว่า ด้วยความที่เอ่อผมอะมีมีลูก คราวเนี้ยถ้าเราจะนั่งให้มันอยู่บนเบาะอย่างปลอดภัยมันจะต้องครบสามที่นั่ง ซึ่งรถเดิมอ่ะเขาทำมาสามที่นั่งผมก็เลย
อืม
จำเป็นต้องใช้แบบนี้ไปก่อน
พี่เขาก็มีคาร์ซีทถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ครับ ใช่ครับ
อืม
หลักๆคือความปลอดภัย
นี่น่าจะคืออืมมางั้นเดี๋ยวมันยังไม่ได้ดูห้องน้ำเอา
นี่ ดูตู้พวกนี้ก็
เอา
ออกแบบมาเหมือนกันนะพี่นะ
ตัดเองเหมือนกันครับตัดเองง่ายๆใช่ครับเก็บของทั่วไป
เก็บของอุปกรณ์โคมไฟ ต่างๆไอ้ที่ลงช่องนี่คืออัดคลิปเองเลยป่ะคะพี่
ครับ อัดเองหมดเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
ช่วยแนะนำตรงในส่วนห้องน้ำกันค่ะอันนี้ก็ทำเองเหมือนกันหมดเลยเหรอคะอ๋อ
ครับ ทำเองหมดเลยครับผม
ค่ะ
ห้องน้ำเนี่ย
ค่ะ
เอ่อก็ มันก็ basic ทั่วไปครับมันก็จะมีฝักบัวครับผมสายฉีดชำระ
ฝักบัว อืมค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็
ชักโครก
ใช่ครับแต่ว่าของผมไม่ใช่ชักโครกที่มี black tank ก็คือเป็นชักโครกเคลื่อนที่ปกติ
ค่ะ
ครับผม
ต้องเททิ้งไหมฮะอันเนี้ย
เททิ้งครับพี่โดย
ยี่สิบห้าลิตรไหม
เอ่ออันอันนี้รู้สึกจะประมาณยี่สิบครับ
แล้วก็มีน้ำยา
อืม
ใช่ครับถ้าเราถ้าเราจะดับกลิ่นอะไรอย่างนี้นะครับ
ห้องน้ำก็กว้างขวางพอสมควรเลยผมจะลองเข้าไปดูอ่ะ อืม โอ้เหลือเหลือ <laughs> มีความสูงก็ได้อีกเยอะ มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวตรงนี้ด้วย
ห้องน้ำนี่เป็นอะไรที่แบบว่าให้ความสำคัญมากนะ Motor home เนี่ยนะผมว่าหลายๆคนนะ
อันนี้ติดที่ทำน้ำอุ่นด้วยไหมคะพี่
ใช่ครับที่สำคัญสุดสำหรับผมนะห้องน้ำเลยครับเพราะว่าการที่เรามีมีรถแล้วไปที่ไหนเนี่ยถ้าไม่มีห้องน้ำมันก็
อืม
มันก็เหมือนก็ต้องไปไปหาที่เข้าอยู่ดีถูกไหมฮะแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามีห้องน้ำเมื่อไหร่ก็คือเรา
ปิดประตูปุ๊บอยู่ได้เลยในรถ
ใช่ เราก็อยู่ได้เลยใช่ครับ
แต่อันนี้ติดไม่ได้ติดทำน้ำร้อนใช่ไหมคะคือปกติน้ำน้ำร้อนติดไหมพี่
อ๋อน้ำร้อนน้ำร้อนไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
ครับผมแต่แต่น้ำร้อนแต่น้ำร้อนอันนี้ผมนอกเรื่องนิดนึงก็คือ
ตอนนี้ไม่ต้องใช้ <laughs> อยากอาบน้ำเย็นมาก ค่ะ
ท่ออะท่อท่อน้ำดีอะครับมันถูกเดินอยู่ใต้ท้อง ครับผมเวลารถสตาร์ทอยู่เนี่ยใต้ท้องมันร้อนมาก
ค่ะ
อ๋อด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ย
ความร้อนของรถ
ความร้อนของรถที่อังอยู่ใต้ท้องเนี่ยครับมันสูงมาก
อ่า
ท่อท่อมันท่อเดินอยู่ใต้ท้องดังนั้นเนี่ยเวลาสตาร์ทรถอยู่เปิดออกมาเนี่ยน้ำอุ่น
โอ้
ครับผม
นี่เป็นแบบว่าเทคนิค
จริง
หน้าหนาวนี่เคยไปเจอหนาวแล้วแบบโอ้โหน้ำอาบไม่ได้ไม่ต้องต้มอาบอะไรเงี้ย
มีครับมีครับจริงๆหลักๆคือผมแก้ปัญหาด้วยการไม่อาบ
อืม อ่า
เพราะลูก
จริง
ได้เลย
ลูกๆต้มอาบ
ง่ายง่ายกว่าเราเราไม่ต้องอาบตอนที่มันที่เราอยู่ที่หนาว
หนาว อืม
เราก็ออกมาก่อนแล้วไปรอแดดออกหรืออะไรแล้วเอารถจอดกลางแดดแล้วก็สตาร์ทรถคาไว้ยังไง
อืม
โอ้
น้ำก็อุ่น
มีเทคนิค
โอ้ใช้ความร้อนจาก
ใช่ใช้ความ
อากาศด้วยแล้วก็รถด้วย
ใช่ใช้ความร้อนแทนครับผม
ช่วงไหนหนาวก็ยังไม่ต้องอาบ
เป็นอะไรที่แบบ
มันก็เลยแบบสำหรับผมมันก็สำหรับบางคนอาจจะจำเป็นนะครับไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นแต่ว่าสำหรับผมผมก็มองว่าเราก็แก้ปัญหาที่ ที่ปลายเหตุปลายทางเอา
อืม
ค่ะ
ครับผมก็ได้จะได้ไม่ต้องเพิ่มอุปกรณ์เข้ามา
ผมจำได้เขาบอกว่าอะไรวะลุงฝนบอกว่าไงนะถ้าพร้อมมากๆมันจะไม่สนุก
ตลาดมาก
ใช่ครับ
มันต้องมีแบบขาดขาดกันเกินบ้างเนาะ
ใช่ครับ
อืม เงินเที่ยวจะ
ใช่
ไปหาอะไรอะไรสนุกระหว่างทาง
แบบไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ
จริงๆจริงๆรถบ้านเนี่ยความความสมบูรณ์ของรถบ้านของแต่ละคนมันไม่เท่ากันด้วยครับพี่สมสมมุติของผมเพียงพอเท่านี้ของท่านอื่นอาจจะแบบว่าอันนู้นต้องมีอันนี้ต้องมีอะไรครับแต่ว่าของผมเนี่ยผมอาศัยประสบการณ์จากพี่ชายล้วนๆเลยเพราะว่าเขาเคยใช้มาแล้วเวลาผมจะทำอะไรตอนที่เราจะสร้างรถบ้านคันนี้เนี่ย
adventure ค่ะ อ๋อ
เราคิดว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้มันต้องมีแบบนี้ด้วยนะเฮ้ยพี่แล้วถ้าน้ำน้ำร้อนจะทำยังไงอะไรอย่างนี้พี่ชายผมเป็นคนแนะนำทุกอย่างว่าบางที ไปใช้จริงอะลองนึกเยอะๆมันไม่ได้ใช้
ค่ะ อืม
นะครับบางทีแบบว่าเรามองว่ามันต้องมีนู้นด้วยนะมีนี้ด้วยนะสุดท้ายไม่ได้ใช้
ค่ะ
ครับผมตรงนี้ต้องดึงออกไปเป็นเก๊ะนะสุดท้ายเราไม่เปิดประตูพอเราไม่เปิดประตู
ไม่ได้ใช้
เราก็ไม่ได้ดึง
อ๋อค่ะ
ครับผมสุดท้ายเราจะได้แค่ตอนที่ถ่ายรูปโชว์ อะไรเงี้ยครับมันก็มันก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องนอนคิดถึงตอนที่
อ่า
เรา
ความจำเป็นนะนะ
ใช้งานจริงๆว่าเราจะใช้แบบไหนใช้ยังไงอะไรเงี้ยครับเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าจะมีหลายๆคนที่ทำรถไปแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องรื้อ
ค่ะใช่
ครับผม
จริง
อืม
ใช่ครับเพราะบางทีเขาอาจจะลืมนึกไปว่าในความเป็นจริงเราไม่ต้องใช้นะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ มีเคล็ดลับเผื่อบางคนอาจจะอยากทำรถบ้านก็จะได้เอาอันนี้ไปปรับใช้
ประมาณนั้น ใช่ครับคือจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากอยากฝากคนที่ที่หารถบ้านใช้หรือที่จะทำเลยนะครับว่า
คนที่มีประสบการณ์ อืม ค่ะ
ให้นึกถึงตอนใช้งานจริงๆ
อืมค่ะ
ให้เยอะที่สุด ให้คุณจินตนาการไปเลยว่าคุณขับรถไปจอด คุณเที่ยวแบบไหน คุณชอบแบบไหน
ค่ะ
คุณเหนื่อยได้มากแค่ไหน หรือคุณไม่ชอบลำบากเลย หรือยังไง
ค่ะ
แล้วรถคันนั้นคุณทำเก๊ะตรงนี้ เวลาใช้จริงคุณเปิดได้ไหม คุณจะเที่ยวที่สาธารณะคุณกล้าเปิดหรือเปล่า
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ให้คิดถึงตอนใช้จริงให้มากๆ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้เราอาจจะต้องเสียเงินหลายรอบครับผม
ได้ประหยัดด้วยเนาะประหยัดแล้วก็ได้ใช้จริงนี่มีเทคนิคมาให้
อืม เหมือนว่ารถพี่เต้นี่ก็ถือว่าในอยู่ในงบที่ไม่ได้แพงมากใช่ไหมฮะ
ผมผมเนี่ยทำไปทั้งหมด คือถ้ารวมมูลค่าของของที่อยู่ในรถทั้งหมดเลยนะครับ เอาง่ายๆ มันประมาณสองแสน ประมาณสองแสน
ถือว่าไม่สูงนะ
ครับ ถ้าถ้าถ้าจากที่ที่เห็นเวลาคนทำกันอันนี้ก็ถือว่าไม่สูง แต่ด้วยความที่ผมทำเอง มันก็เลยอาจจะไม่มีในส่วนของค่าแรงครับผม แต่ถ้าของที่ผม ควักจ่ายไปจริงๆเนี่ย มันแค่แสนกว่าๆ เพราะว่าหลายๆอย่างผมเอามือสองของพี่ชายมา ครับ
เกิดมีคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าพี่เต้รับทำไหมคะเห็นบอกว่าทำเองมีรับไหมคะ
ไม่ไม่ได้รับเลยครับ
<laughs> ไม่รับทำโชว์
เพราะ เพราะจริงๆ พูดตรงๆนะครับทำเองเนี่ยปวดหัวสุดๆ ใครอยากได้รถบ้านนะ
ค่ะ
ผม คืออย่าหาว่าอย่างนั้นงี้เลย ผมแนะนำซื้อรถบ้านที่บริษัทเขาทำสำเร็จ
อืม
ไม่ปวดหัวด้วย
ไม่ปวดหัวเรื่องปัญหา ไม่ปวดหัวเรื่องทะเบียน
ทะเบียน
ค่ะ
ครับผมจบสุด ครับ
อืม
อืม
ชัวร์อย่าทำเองเลย
เตรียมงบไว้อย่างเดียวพอ
จริงๆทำเองทำไปทำมา
บานปลายนะ
บานแพงกว่าที่เขาขายสำเร็จ
อืม อืมอันนั้นเขามีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จริงๆฮะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราให้พี่เต้พาไปชมด้านนอกรถกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
ว่าวันข้างนอกมีแต่งอะไรบ้างให้พี่เต้แนะนำดีกว่าค่ะเอาส่วนไหนก่อนดีคะ
เอ่อข้างนอกนะครับมันก็จะมีไฟข้างรถนะครับ แล้วก็
ค่ะ
กันสาด หรือที่เราเรียกกันว่า
อืม
awning นั่นแหละครับ
อ๋ออันนี้ก็อันนี้เหมือนกัน
ครับผม ครับซึ่ง awning เนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทใช่ไหมครับบางทีรถตู้ทั่วไปหรือรถกระบะออฟโรดที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นแบบแบบผ้า
ค่ะ
เป็นผ้าออกมากางแต่ถ้าแบบนี้จะเป็น awning ที่คล้ายๆกับกันสาดบ้านที่มีที่มีแกนขาในการยืดออกมา
เป็นไฟฟ้าเหรอคะหรือว่าหมุน
ซึ่งก็จะมี ก็จะมีทั้งไฟฟ้าและมือหมุนแต่ของผมเป็นมือหมุนครับอันนี้คือคือสมัยเนี้ยมันมันเป็นไฟฟ้ากันค่อนข้างหมดแล้วแต่ผมผมพูดพูดตามตรงว่าอะไรที่เป็นไฟฟ้าผมค่อนข้างกลัว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กลัวกลัวหมายความว่า
เราจะแบบผม
กลัวตอนที่มันพังเพราะว่าถ้าถ้ามันพังแล้วเราหุบไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็เลยกลัวกลัวแบบนั้นเลยใช้มือหมุนเอา
แก้ลำบาก ค่ะ
แมนนวลดีกว่า
ใช่ครับซึ่งมันไม่พังแน่ๆประมาณ
ไฟนี้คือเปิดเวลากลางคืนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เปิดปุ่มสวิตช์ก็คืออยู่ด้านในเมื่อกี้
อยู่ด้านในใช่ครับผม
ประตูเลื่อนสีสวยมากเราได้มาทำสีใหม่ไหมคะหรือว่ามาอย่างนี้เลย
ครับ เอ่อคนขายเขาทำสีมาแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม อันนี้ช่องเสียบปลั๊กนอกรถครับผม ครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เต็ง
อันนี้เครื่องปั่นไฟครับ ก็เป็นเครื่องปั่นไฟ
อืม
จีนครับผมเอามาไว้เวลาเราแบบว่า คิดว่าเราจอดนานๆเราไม่ได้ชาร์จแบตจากจากจากเครื่องยนต์เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องปั่นชาร์จเอาครับผม
ไว้ว่าเปิดแอร์อะไรป่ะคะตอนนี้เพื่อที่
เปิดได้ครับหมายถึงว่าถ้าเราถ้าเราปั่นปั่นแล้วเปิดแอร์หลังคาเลยอย่างเงี้ยเปิดสามารถเปิดได้ครับ
ค่ะ
ราคานี่แพงนะพี่
คือสเปคเนี้ยถ้าถ้าในไทยอ่ะ มันก็ต้องมีประมาณสักหกหมื่นนะครับแต่ว่าผมอ่ะ
อ๋อ
สั่งจากจีนเข้ามา
นำเข้ามาเลย
ใช่ครับมันก็จะอยู่
แต่นี้ไม่หายใช่ไหมคะเนี่ยเราไปจอดอะยกไม่ไหวมั้ย่
เอ อ คือน้ำหนักมันเยอะครับประมาณห้า
ค่ะ
ห้าสิบโลถ้าถ้ารวมกับน้ำมันที่อยู่ข้างในแล้ว
มีที่ล็อกด้วยนะพี่นะ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วเราเราก็ใส่ที่ล็อกไว้แล้วก็มีแม่กุญแจล็อกอยู่ด้านหลัง
อ๋อยกไม่ได้ ค่ะ
จะขโมยใช้เวลาหน่อย
ใช่ใช่ครับจริงๆเราจะทำให้ให้ของมันไม่หายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับแต่ว่าเราต้องทำให้เขารู้สึกว่า
<laughs> ไม่อยากลกละ
มันยาก มันยากอย่าดีกว่าอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
<laughs> ยากเลย นี่คิดมาเรียบร้อยนี่อะไรคะ
อันนี้ถังน้ำมันสำหรับ
ที่เติมน้ำมัน
เจ้าตัวนี้แหละครับ
อืม
เจ้าเครื่องปั่นไฟแต่ว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าตัวนี้มันจุอยู่ที่สิบกว่าลิตรอยู่แล้วมันเปิดได้ประมาณแปดชั่วโมงอยู่แล้ว ครับผม จุดน้ำเข้าของผมอยู่ในรถครับไม่ได้ต่อข้างนอกรถก็คืออยู่อยู่ในประตู อันนี้ครับเติมน้ำ
อืม
จริงๆมันเป็นการต่อสายยางลงถังปกติครับง่ายๆแต่ว่าด้วยความที่ถังผมวางสูงมาก สูงมากเราก็ต้องเจาะให้สูง เพื่อให้ตามแรงโน้มถ่วงนะพี่ครับประมาณนั้น
ดูงี้โล่งมากแล้วเนาะ
โล่ง
ใช่ครับ
จริงๆนอนได้เลยถ้าเอาเบาะแบบนิ่มๆมาลองอ่ะ <laughs> นอนได้อีก
คืออันนี้เราเราเน้นว่าเรามีอะไรปุ๊บเราก็
ค่ะ
โยนขึ้นไปได้ประมาณนะครับแต่จริงๆตรงนี้มันก็สามารถปูที่นอนนอนได้นอนได้อีกเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
นี่วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะก็สำหรับใครที่อยากกำลังอยากทำรถ Motor home สไตล์นี้อยู่นะคะก็สามารถดูเนื้อหาที่พี่เต้แนะนำไปได้นะคะวันนี้ก็ Five Club Channel นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เต้มากๆเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
อยากให้พี่เต้ฝากช่องฝากเพจอีกทีนึงค่ะ
ก็ช่องของผมนะครับชื่อว่า It's Time to be Dad นะครับอยู่ในช่อง
ค่ะ
YouTube นะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับด้วยก็จะมีคลิปการขับรถบ้านคันนี้ไปท่องเที่ยวกับลูกๆนะครับ
ค่ะก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้นะคะพูดกันไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย